Cat and Cher.
อ่าวันนี้ครับผมเจอกันเจอครับผมก็อยู่กับผมเจอนะครับวิดีโอนี้ก็มาเล่นโลกนะอ่ามา map map หนึ่งนะครับนั่นก็คือ map กุ้งแดงนั่นเองนะมันชื่อว่า Porcellio ป่ะ เออไอ map กุ้งแดงนะครับมันชื่อตัวนี้นั่นเองนะมันคือตัวนี้ครับ Porcellio หรือเปล่านะเออตัวกุ้งแดงนะครับทำไมถึงมา map นี้มาตีตัวนี้นะครับเพราะว่าไอตัวกุ้งแดงเนี่ยมันมีการ์ดของมันนั่นเองนะ คือการ์ดของมันน่ะไอ้นี่นะครับ เพิ่มพลังโจมตี Attack นะครับ ยี่สิบห้า เออ ซึ่งเยอะมากเลยนะ มันเป็นการ์ดมาแทนที่ของปิกกี้นะครับ อ่า ปิกกี้เนี่ย Attack บวกสิบนะครับ แต่ตัวนี้บวกยี่สิบห้าเลยนะครับ เออ บวกโคตรเยอะเลยนั่นเองนะ ซึ่งมันก็เลยเป็นที่ต้องการนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็เอาไปใส่กางเกงในกันนั่นแหละนะครับใส่กางเกงในรูนั่นเองนะ เออเขาไปเจาะรูกางเกงในมาแล้วก็ใส่การนี้เข้าไปนะครับ สำหรับสายตี สำหรับสาย damage นะครับ ที่ต้องการ damage เยอะๆนั่นเองนะ เออ มันก็แบบดีมากเลยเละนะครับ และตัวนี้ และตัวนี้นะครับก็มีอยู่เยอะแยะเลยนะใน map ที่ M Boss นะครับ N Boss หรือเปล่า ผมออกเสียงถูกไหมผมออกเสียงถูกหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับมันเป็นเมืองเมืองหนึ่งต้องนั่งเรือเหาะมานั่นเองนะ เดี๋ยวผมจะสอนพามา map นี้ด้วยเนอะและการ์ดใบนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ สอง เอ็ม ถึง สาม เอ็ม นะครับ การ์ดการ์ดของ Porcellio ใบนี้นะครับ ในปัจจุบันนี้นะ ที่จริงตอนที่ตัวนี้ยังไม่เข้านะครับ ราคาการ์ดนี้หลายพันเลยนะอ่ะตอนที่ไอตัวนี้ยังไม่เข้านั่นเองนะ ราคามันสูงมากเลยนะครับ แต่ตอนนี้ราคามันลงแล้วนะครับ เพราะตัวนี้เข้ามาแล้วนี่ผมเล่นตอนตีสามตีสี่นะครับ ก็ยังเห็นคนบ้างปะปายเนอะตอนนี้ผมมาตอนแรกๆเนอะตอนนี้คนหายไปแล้วมั้งเนี่ย อ่ะเขาก็มาล่ากันนะครับผม ไอ้ตัวนี้ก็กระจอกง้อง่อยมากเลยนะครับ เลือดมันไม่เยอะนะครับ เออเลือดมันไม่เยอะแล้วก็ให้ อี เอ็กซ์ พี ก็น้อยด้วยนะครับ มันชอบขโมยขยะนั่นเองนะ เออ ซึ่งตีตีมันเนี่ยต้องมองดีๆนะครับ เผื่อการ์ดตกนั่นเองนะ เออ แล้วมันก็ใน map นี้ก็มีตัวนี้ด้วยนะครับ มีตัวฟอร่าด้วย ฟอร่ามันจะอยู่แถบข้างล่างตรงเนี้ย อ่าพื้นที่สีเขียวๆนี่ฟอร่าจะเกิดตรงนี้นะครับ ซึ่งจริงๆก็มาล่าการ์ดฟอร่าตรงนี้ก็ได้เนอะ แป๊บๆมันก็เกิดแล้วนะครับ อ่ะ ฟอร่าอยู่ตรงพื้นตรงนี้เนอะ เออ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โห โอ้โห ขยะหล่นเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ถ้ามีหมวกไข่ดาวก็มากรีดได้เนี่ย อ่ะ แต่มานี่นี่นะครับ เรียกว่าอะไรเดีย เรียกว่าอะไรเดีย อ่า มันขยะมันถูกนะครับ ขยะมันทุกถูกนั่นเองนะ เก็บไปก็ขายไม่ได้ราคาเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ค่อยคุ้มกับการที่จะเก็บขยะไปนั่นเองนะ มาล่าการ์ดอย่างเดียวอ่ะก็โอเคนะครับ อ่ะ มันก็อยู่กันโยเยะเลยนะ ตีเพลินๆตีชิวๆได้นะครับ อ่า โอเค ไอตัวนี้นั่นเองนะ อ่ะ เดี๋ยวผมสอนพามา map นี้ก่อนเนอะ เดี๋ยวผม warp กลับไปก่อนนะครับ กลับไปก่อน แล้วเดี๋ยวผมพาสอนพามา อย่างแรกนะครับ ถ้าใครมาไม่เป็นเนี่ย สมมติผมเราอยู่ที่เมืองนาฬิกานะครับ อ่า เราอยู่ที่เมืองนาฬิกาแล้วเราก็ไปที่เมืองนี้ต่อครับ ไปที่จูโน่ ทำไมใช้ตัว Y ออกเสียงจูนะ อ่ะ พอไปจูโน่แล้วนะครับ ให้เราเดินไปทางซ้ายครับ เพราะเราจะไปขึ้นเรือเหาะนั่นเองนะ เออ เราจะไปขึ้นเรือเหาะนะครับ ไปทางซ้ายนะครับ ของจูโน่ พอไปทางซ้ายของจูโน่แล้วเนี่ย อ่า มันจะมี อ่า เรียกว่าอะไร เรียกว่าวาร์ปนะครับ นี่วาร์ปนี้นะ จำวาร์ปนี้ไว้นะ แล้วก็เข้าไปนะครับ มันเป็นวาร์ปขึ้นเรือเหาะนั่นเองนะ เออ เป็นวาร์ปขึ้นเรือเหาะนะครับ แล้วเราก็คุยกับ เอ บี ซี ตัวนี้ ปึ๊บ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  นี่ไงขึ้น airship นะครับ ปึ๊บ ใช้ค่าเดินทาง พันสองร้อย นั่นเองนะ ปึ๊บ แล้วเราเข้ามาครับ เข้ามาเสร็จปุ๊บ คุยกับผู้หญิงคนนี้ต่อ ปึ๊บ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  แล้วเราก็เดินขึ้นเรือเหาะเลยนะ ปึ๊บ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  มันไม่มีวาร์ปจากจูโน่ไปเอ็มบอสนะครับ เราเลยต้องขึ้นเรือเหาะแทน แล้วก็เข้าไปเลยนะครับ อ่า เข้าไปในเรือเหาะ แล้วคราวนี้ก็นั่งรออยู่ในเรือเหาะนี่แหละครับ นั่งรออยู่ตรงนี้นะครับ อ่า มันก็จะมีประกาศขึ้นอย่างนี้นะ เราจะถึงจูโน่ในอีกไม่ช้า อะไรอย่างนี้นะครับ ให้เรานั่งรอไป นั่งรอไปสักพักนะครับ อ่ะ ถ้าใครไปละ เอ้ย นี่ก็มาถึงแล้ว ยินดีต้อนรับสู่จูโน่ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ เพิ่งถึงจูโน่ อ่ะ ก็ อ่า ไอ้ map ตัว ตัวไอ้ Porcellio อะไรนี่นะครับ มัน มันขยะมันถูกถูกไหม เราล่าแต่การ์ดใช่ไหม เออ ล่าแต่การ์ดนะครับ ก็แบบ มันเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ค่อยน่าจะมาสักเท่าไหร่นะครับ เพราะขยะมันถูกเกินนะครับ นะ ถ้ามาเก็บเลเวลอ่ะ เออ เอาแบบตอนที่เราเลเวลสัก สี่สิบถึงหกสิบ อย่างเงี้ย มาตีมันเพลินๆนะครับ เก็บเวลไปลุ้นการ์ดไปอะไรเงี้ย มันก็น่าจะคุ้มนะครับ แต่ถ้าแบบมาล่าจริงจังแล้วแบบ โอ้โห มันจะคุ้มไหมเนี่ย ฮะ เพราะแบบ มันไม่ตัว monster มันไม่เยอะเท่าคนเหมืองนะครับผม ตัว monster มันไม่เยอะเท่าคนเหมือง แล้วก็เลยแบบล่ายากพอสมควรเหมือนกันนะ แล้วมันกินขยะด้วยไง บางทีมันกินการ์ดเข้าไปแล้วแบบเราอาจจะตกใจได้อะไรอย่างนี้นะ เออ และซึ่งผมเคยมาล่าแล้วนะครับ ตอนสมัย อี เอ็กซ์ อี อ่ะ อ่ะ ตอนสมัย อี เอ็กซ์ อี ผมมาล่านะครับ ตอนนั้นผมไม่ค่อยมีเงินไง ก็เลยตอนสมัย อี อี ก็มาล่านะครับ มาล่าตอนสมัย อี เอ็กซ์ อี เนี่ย ก็ ก็ อ่า เรียกว่าอะไรอ่ะ เรียกว่าล่าประมาณ สี่ห้า วันเลยเนี่ยครับ กว่ามันจะตกอ่ะ อ่าเนี้ยถึงแล้ว แล้วก็ลงจากเรือเหาะเลยนะครับ พอมันประกาศเสร็จ ลงจากเรือเหาะแล้วก็ออกมานะครับ ผมเคยล่าไอ้ Porcellio เนี่ย ประมาณ สี่ห้า วันเลยนะครับ เออ ล่า ล่า ล่าไอ้นี่นั่นแหละนะครับ ก็หาทางออก กว่ามันจะตกนั่นเองนะ ตกยากนะครับ ไม่ใช่ตกง่ายเลย คนเหมืองตกง่ายกว่าครับ คนเหมืองประมาณ สามถึงห้า ชั่วโมงก็ตกแล้วถูกไหม แต่ไอเนี่ย ไอ้นี่นะครับ เป็นวันๆเลยนะครับ เออ แสดงว่าการ์ดราคาประมาณ สอง สอง เอ็ม ถึง สาม เอ็ม อ่ะ ถูกนะครับ มาล่าเองเสียเวลามากเลยกับแค่การ์ดใบละ สอง สาม เอ็ม นะครับ ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ กำตังซื้อดีกว่างี้ ให้คนอื่นมาล่านะครับ อ่ะ พอมาถึง M Boss แล้วนะครับ เรานั่งเรือเหาะมาถึงแล้ว เราก็ เห็นจุดแดงๆข้างล่างไหม เราต้องไปวาร์ปข้างล่างนะครับ ปึ๊บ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  เดินมา เดินมา ปึ๊บ แล้วก็ ลงวาร์ปนี้เลยเนอะ ปึ๊บ อ่ะ แล้วก็จะมาอยู่ที่ map นี้นะครับ ให้เราวาร์ปไปทางขวาเนอะ วาร์ปไปทางขวานะครับ อย่าไปซ้ายนะครับ วาร์ปไปขวา เดี๋ยว teleport ไปขวาก่อน อุ้ย วิ่งไม่ลงเลยนะครับ ลงไปไหนเนี่ย อ่า นี่ วาร์ปมาทางขวาอันนี้นะครับ ปึ๊บ ก็จะถึงไอ้ map กุ้งแดงแล้วนะครับ อ่ะ ปึ๊บปื้อดื้อปื้อดื้อ ไอ้กุ้งแดง ไอ้กุ้งแดง ตก การ์ดตกคาวีดีโอทีซิ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ วิดีโอนี้ก็ประมาณนี้นั่นเอง ไม่มีอะไรยุ่งยากมากมายนะครับ ในการมา map กุ้งแดงก็ประมาณนี้เลยครับผม อ่า ถ้าใครอยากได้การ์ดมันก็มาล่าได้นะ ปึ๊บปื้อดื้อปื้อดื้อ ปับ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 เขาให้ โอเค แล้วก็เจอกันวิดีโอหน้านะครับวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนอะแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม แล้วก็แล้วก็อ่าตอนผมรับงานออกแบบด้วยนะครับ รับงานออกแบบภาพโฆษณาแบนเนอร์โลโก้ใบปลิวนามบัตรอะไรพวกนี้นะครับผมรับงานออกแบบด้วย แล้วก็รับตัดต่อวิดีโอด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักข้อความมาได้เลยเนอะที่ LINE at cat and cher นะครับ ก็ทักมาได้เลยนะครับ อ่ะวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนอะก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Cat and Cher เรารับงานออกแบบภาพโฆษณา ราคาเริ่มต้นเพียง สองร้อยเก้าสิบ บาท และเรารับงานตัดต่อวิดีโอ ราคาเริ่มต้นเพียง สามร้อยเก้าสิบ บาท และเรายังรับงานดูแลภาพและวิดีโอให้กับธุรกิจของคุณเป็นการส่วนตัวด้วย งานเร็ว งานมาตรฐาน งานบริการให้ลูกค้าประทับใจ เราถนัดมากที่สุดเลยครับผม เราทำภาพมาแล้วกว่า หนึ่งพัน ภาพ ตัดต่อวิดีโอมาแล้วกว่า สี่ร้อย วิดีโอ ดูแลธุรกิจมาแล้วกว่า หนึ่งร้อย ธุรกิจ ประสบการณ์กว่า ห้า ปี เราทำงานเพื่อให้ลูกค้าทุกคนประทับใจ Cat and Cher งานดีเพื่อธุรกิจของคุณ